สบายดี เอฟ ซี ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองแมตตี้สะพายบ้านสวนเด้อจ้าห่างหายไปดนประมาณ สี่ห้า มื้อเนาะทุกคนลืมกันแล้วบ่เด้ เฮาบ่มีคลิปลงเฮาก็เลยบ่ได้ถ่ายเนาะทุกคนเนาะวันนี้เฮาสิมาถ่ายอ่า แม่เฮามายามเพิ่นเอาหมะม่วงมาส่งเพิ่นว่าใดที่จริงเพิ่นก็สิมาหาหลานหาลูกหั่นแหละเนาะเพิ่นก็มีข้ออ้างว่าเอ้ยเอามะม่วงมาส่งกันเด้อเพิ่นว่าใด <laughs> คิดฮอดหลานแฮงว่าซั่นนี่มาอีกแล้วเด้เพิ่นว่าโอเคเดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งข้างในเนาะทุกคนเพิ่นเอามะม่วงหยังแหน่มาฝากเนาะทุกคนเนาะ จ้าเอ ฮือ หยอกหลานน้อยเฮ้
คิดถึงจังเลย
สวัสดีค่ะคุณแม่
สบายด
เอาอะไรมาฝากวันนี้
ี มะม่วงมาฝากหลานน้อย
เพิ่นว่าเอามะม่วงมาส่งที่เทสิมาหาหลาน
ต้มเนาะ
จ้าเอ เออไอมีจ้าเอเด้อเอ้ยเอ้ยเอ้ยยืนน้ำไผ่ฮะนะ
บ่คือ
เฮ้ย
เอาไปอย่าวนน้ำกองน้ำแกง
อย่าวนน้ำกองน้ำแกงนี่มันเอามะม่วงมาฝากเนาะทุกคนเนาะ นี่
มะม่วงกวน
มะม่วงกวนอ่ะมันคือคนละสี
มะม่วงเปลี่ยน
เออมะม่วงกวนกับมะม่วงแผ่นเอาทุกคนเนาะ นี่
ผักตุ้มผู้เฒ่า
นี่อันนี้ก็มะม่วงแผ่นเอาไปพากอันซุ่มตูตูอยู่สวนเนาะสิพากันออกไปกินข้าวน้ำเพิ่นอยู่สวนเดี๋ยวที่แรกเขาว่าสิกินอยู่นี่แม่ตาละส่วนไปกินแกงเฮ็ดเพิ่นว่าได้ พังไปต่ำหุงเขาคายเครื่องแล้วนี่
บ่เป็นหยังดอกบ่
ฮะ โอ้กินมันก็พอดีกระเทินเออ
บ่ได้ไข่เด้ มันบ่ได้ไข่อัน
เรามีปิ้งป่าแล้วก็ตำบักหุ่งมีเกาเหลาน้ำเขาซื้อเกาเหลาแล้วก็ห่อส้มนี่นี่ อันนี้โตที่เฮาแบ่งไว้อยู่เฮือนเนาะทุกคนเนาะแบ่งไว้กินอยู่เฮือน
เป็นเสียง
ตัวอยู่ในแก๊สเมื่อกี้นี่เฮาไปเอาออกไปสวนให้พ่อเฒ่าเนาะทุกคนเนาะ
ม่วงเป็นลายดีไหม
มะม่วงเป็นลาย ยังลายบ่วันนี้ค่ะ
ยังลาย
ป้า
สองต้นยังเต็มเลยกินบ่ทันดอก
ป้า
ขายก็ขายบ่ออกชวนไหม
ขายบ่ <laughs> หมูก็มีคือกันติ
บ่ได้เงินนำ หมูมีเลยหมูกับนี้เต็มต้น
<laughs> อ่าอายเพิ่นก็มาส่งเนาะทุกคนเนาะ
แกมะม่วงนี่มะม่วงแซ่บเด้
อายเพิ่นก็เอารถออดี้มาส่งป้างัวเข้าสวนเฮาเลยแม่ตายังลงตลาดเนาะทุกคนเนาะเพิ่นยังลงไปอั่นซื้อปุ๋ยอันปุ๊บ พอเฒ่าสั่งปุ๋ยไปอันใส่ผักใส่พืชเพิ่นที่เพิ่นปลูกไว้อยู่สวนเนาะทุกคนเนาะหรือว่าอัน อีหยังก็เพิ่นว่า สิอันแกงเฮ็ดกินอยู่สวนเพิ่นว่าใดก็เลยพากันสิออกไปกินข้าวอยู่พู้นเนาะทุกคนเนาะที่จริงแม่ตี้ก็ซื้ออาหารการกินมาแล้วว่าสิซื้อว่าสิกินอยู่นี้บ่ได้ลมกันเนาะซื้อมาแล้วเพิ่นบอกว่าเอาไปกินแกงเฮ็ดนะแม่เฒ่าอยู่สวนว่าซั่นเออโอเคไปกินแกงเฮ็ดเนาะทุกคนเนาะอยู่สวน ถึงสวนแล้วค่ะ แม่ตากับแม่เฮาแล้วก็ยายด่วนเนาะทุกคนเนาะเพิ่นมาก่อนเพิ่นมาแกงเฮ็ดว่าซั่นเพิ่นได้เฮ็ดละโงมาแต่ตลาดไปเบิ่งพวมกินเลยเด้อค่ะ เฮาบ่ท่ามีรับเนาะเพิ่นรับหากระตื่นเลย
ถามีรับถามีตื่น
เออถ้ามีตื่น <laughs> เป็นไงคะ ช่วงหวะหรือยัง เด้งเด้งเด้ง <laughs> ยังซึ้งปะ
มาเด้อมีเอ้ย
ปะโต
ไม่ต้องนอนไม่ต้องนอน อิ่มหรือยังเอ่
เด้อเด้อ
ย
กินแล้วค่ะ
แกมโยแกมโยอิ่มหรือยังเอ่
ตาเอ
ย
มานี่กินเป๊ปซี่นี่
เออมิจะมิจะพูดเซล
กินเป๊ปซี่นี่อ่านี่นี่นี่
นี่ชวน เอฟ ซี กินเนี่ย
มาเด้อมาเด้อ
ได้ชวน เอฟซี กินเป๊ปซี่ค่ะ
กินเป๊ปซี่เด้อ
เห็นบ่นี่
กินเป๊ปซี่ด้วย
ชวน เอฟ ซี กินเป๊ปซี่เนี่ยครับวะ
โอ้ยบ่ฮู้เอิด
โอ้ย
เมื่อบ้านก็เอาไปน้ำอันนี้
บ่ฮู้เอิด
เด้ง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 
บ่ฮู้เอิดแต่อามีเนี่ย
ยายด่วนยานกล้อง
ญาติเห็นยัง
ยานกล้องบ่เคยเห็นกล้อง คนบ่เคยเข้ากล้อง
มาเด้อมาเด้อ ยามที่นอนเคลียร์
แกงเห็ดเด้อ
นี่นะ หัวเข่านี่นะนี่นี่
มามามาพี่
นี่นี่
เห็นน้ำลายโยดใจจังนอน
น้องมาเบิ่งด้วยแกงเห็ดใกล้ๆนี่เฮ้ย
นอนตื่นนะบ่นี่
นอนตื่น
เนมเนม จักอมไปยังอมขนม
นี่
อมลูกซีนสองข้าง
อืม แกงเห็ดลูกโงกใส่เห็ดเผาะค่ะ
จวดจวด
อร่อยมาก
สดดูบาทหนึ่ง
อร่อยมากค่ะไม่ใช่
สดจวดจวดนะ
แม่สิสดให้เบิ่ง
ชดตัวใดนะ
อืมเอาให้คุณแม่สดให้ดู
เอาทองสองอย่างเลย
อิ่มแล้วป่ะหญิง
มันจะกระแนมได้อยากกินมาของกระแนม
หลายติ ทานได้สดดิ
นี่เด้อสกินเพื่อเด้อเอฟ
น่าจะกินตัวได้เลยมันล่ะ
ซี
อามีแนม
อืม
ได้นั่ง
อร่อยกรอบ
หาเองหมดนี่
กุบกับกุบกับ
หาอยู่
โยมให้จะเอาให้
หาอยู่ตลาด
เออหาอยู่ตลาดบ่
เออเขาหันได้บ่ได้เขาหันก็ได้
เฮ็ดออกอยู่ตลาดนะทุกคนออกคู่มือ
เฮ้ยทอยังบ่ได้ไปเลาะกินข้าวแล้วยังไปเลาะ
ว้าวคนสิพาไปรอเฮ็ดอีก
นี่
อ้าทุกคนกินข้าวแล้วจะไปรอเฮ็ดอีกนะนี่
ไปหาไปหา ใส่ยาข้าวเยอะเด้อ
ไปหา
พาใจดวงไปเลาะ
พาจะด่วนไปเลาะเก็บเฮ็ดเนาะ
อืม
สิได้จักดอกเด้มื้อนี้ มาพี่น้องมากินข้าวเที่ยงเปลี่ยนใหม่บ่เด้ตัวนี้นี่
เอาตัวใหม่ มาเมียมา
เออเอาตัวนี้เปลี่ยนซะตัวนั้นเปิดไว้
ไม่เท่ามีหมู่แล้วหมู่นี่
อืมยายมีหมูแล้วเนาะ
แต่ละมือเหงาได้เราหาได้
แล้ว เรากินสองเทื่อเลยเข้า
กินสองเทื่อเลยมีหมูมากินนะมิ
เออ เอาเมอยู่อยู่เม อยู่ยาอะไร
เอามา
อะไรคะไหล
เอาแนวมาตัดผมมันเด้อนั่น
มาเด้อพี่น้องกินแกงเห็ด
เอาแนวมาตัดผมมันเด้อมาของมือหน้าเด้อ
เห็ดละโงกเนาะ
อะไร
ปากหอย
น้ำลายไหล
ปากหอยน้ำลายไหล ตอนตอน
หากระตื้นยังบดีดบันไดมานี่
เฮ้ยตัวนี้ไปละ
อืมเป็นงามด้วยหัวเนาะ
จริงจริงจริง จริงจริงจริง
เออ
จริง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 
เศร้าเตื่อย
โอเคนะทุกคนขออนุญาตกินข้าวกันเด้อมากินข้าวนำกันเด้อกินข้าวแล้วสิไปเลาะเก็บเห็ดเนาะ <laughs> เก็บเห็ดว่าซั่นดิ
ไปรอเกลือยุง
เออสิได้จักดอกจ้าลูกเด้อ
เออเสียดอก
ไปทุกคน
หน้าที่เขาอยู่แล้ว
ขออนุญาตกินข้าวกันเด้อมาเด้อกินข้าวเที่ยงนำกันคือสิเป็นข้าวแรงเลยที่บอกสองโมงเลยนี่ค่ะ
ว่าดอก
เนาะโอเค
พอเจ้าสวนพอเจ้าสัวก็เอา
เข้าบ่ายเข้าบ่าย
ข้าวบ่ายปะ
แล้วก็ยังมีเข้าดึกอีกแล้วจังนั้น
เรียกเจ้ายิ่งอันนั้นเจ้าสัว
เจ้าสัว
เยอะเลยป่า
อืม
เจ้ายิงเจ้าสัว
โอเค
อามาบ่เฮ้ย
ปลาบุเกี่ยวแล้วปลา
ทุกคนตอนนี้เราก็ได้กินข้าวแล้วเรียบร้อยเด้อจ้าเราสิพากันไปเลาะป่าเนาะทุกคนเนาะ ไปเลาะป่าเก็บเห็ดหรือจังว่าจังใดเนาะจักสิได้หรือบ่ สิได้จักดอกเนาะ โอ้น้องเมย์ก็พร้อมแล้วเบิ่งมาดูเบิ่งดู น้องเมย์ก็สิไปนำเซฮายนี
สบายดี
่เมษาสิเอาอามีเนาะคนต่อไป เป็นพี่เลี้ยงอามีบ่ หยัดเยียดเด้อดิ <laughs> ว่าแบบหยัดเยียด
เมษาก็ไปนำได้เมษา
วะ เออคนแปลงล้างเลยเบิ่ง
ยำได้เฮาบ่ได้เอาได้มี
เออ
เขี่ยบ่เขี่ยเอาเฮายัน
บ่ยานเออ โหเตรียมพร้อมขนาด
เตรียมพร้
แต่ละคน
ผักป่าหา
สิได้จักดอกเด้ เป็นตาเฮ็ดชิปบแท้นี่
ใช่
ส่วนพอดอไปบ่
โอ้ย
ปะ
ทำยัง
บ่ไปบ่
บ่
เออผู้ที่ลมไปหักไปเออ
ขนาดย่างก็ยังกงโกะแหละ
โอ้ย
อ๋อผู้ใดเฮ้ยกินมักซิดานี่มีแต่หนอนมึงกว่า
เอานี่เอาตัวนี้ตัวเขาปอกแล้วนี่นี่ตัวนี้
บ่บ่ได้กินเด้อ
เด้ตัวนี้บ่ได้เป็นอย่าง
บ่บักซิดาอิหยังกอกซิดาต่างประเทศน่ะ
สีดาพอเท่าได้นี่ค่ะ
นั่นแหละนางว่ามันเอามีหนอนนะทิ่มซะตัวนี้
นี่หวานตัวนี้นี่ ตัวนี้บ่เป็นหยังตัวนี้เออ เอานั่งท่านี้เด้อสาวๆเด้อ
ทิมใจนั้นพักนั้น
ไปก่อน ไปยายด่วน มานะแม่ ไปรถไปรถ <laughs> ยานซะเด้อ <laughs> ไปทุกคนเลาะป่าเลาะป่าซิวซิว ป่าก็ซ้ำว่าบ่แม่นป่าเนาะ สวน สดชื่นอีกแล้วค่ะได้ออกมาสวนก็พอได้ถ่ายคลิปเนาะทุกคนเนาะคันอยู่เฮือนก็เอาแต่ลูก <laughs> เอาแต่ลูกเนาะมาเนี่ยโอ้บงกระดุกกระดุยเด้ ใครกลัวบ้าง นอนตัวเล็กนอนนอนนอนน้อย เข้าบริยานเนี่ยค่ะมันอยู่แบบนี้ค่ะ ดิ แต่ว่าค่ะถ้าว่ามีคันมีคนเอามาฮื้อแหละยาน
เขาก็ญาติตอนนั้นมันอยู่ในเสือเขาตกกระจายเขาก็ญาติ
<laughs> เมษานี่แต่ตะกี้อยู่ในนี่มีเห็ดปวกออกแล้วทุกคนเนาะแต่ว่ามันยังบ่ทันออกตอนนี้ ปากอะใกล้ๆเฮือนเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวคือแบบว่าเขาปลูกเห็ดไว้แล้วก็เขามาเก็บเอา <laughs> ประมาณนี้ ปะทุกคนเฮาสิ เฮาสิถ่ายประเทศเห็ดเนาะทุกคนเนาะบ่ฮู้ว่าสิได้จักดอกบ่ฮู้สิเห็นหรือบ่นี่ สิมีอยู่บ่เนาะเพราะว่าพอดอยอ่าเลาะทูมือเนาะเมื่อวานนี้เพิ่นก็เก็บมาให้แม่ตาเก่ง รวมแม่ตาบ่มาเลาะเมื่อวานนี่ค่ะ คุณแม่มาเองเลย เดี๋ยวนี้เป็นอันนั้น ดงเห็ดดงเห็ดขมตัวนี้ ป้าเห็ดขมเลย มันก็ออกงามงามเลย
ออกมาเป็นหมู่เป็นหมู่
อืมแต่มันออก
ออกเนาะ
ป้า
ย่านเนาะมันบ่ออกมา ถ้ามันออกมันต้องเห็นอู้เดี๋ยวได้เห็นอะไร
อ้าว เห็นเลย
แล้วก็เขาต้องอย่างตามกฎผู้เชี่ยวชาญ
ระวังเด้อแนมหน่อยเด้อ ยานเลย
อย่างตามกฎผู้เชี่ยวชาญนะคะ
เออดิ
เออได้นะมัน
อ้ามันจะเน่าหมดแล้วนะฮะ
อ่า
เขาบ่เห็นมันกลมกลืนกับใบไม้
อ้าผิมันจะเน่าแล้วคุณนะดูดิ
อ่า
เยอะแยะเลยคุณนะ
เป็นกระบะ
หนาวหมดแล้ว
เป็นแบบนี้
อ่าป่านาพอดอยเลาะแต่เก้าเราก็พากันเก็บอยู่นี่แล้วคือโปเบิ้งเนาะ
แต่กระบาบเรา
แต่กระเป๋าละ
บ่มีคนมาเอา เขาบ่ได้เขี่ยเบิ่งนี่เขามีแต่แนมแนมทางนอก
เข้าแล้วค่ะเบิ้งหาแม่
เขามีแต่แนมเบิ่งข้างนอกนี่เขาบ่ได้
เห็นแล้วค่ะแต่ว่ามันเน่าแล้วอันนี้มันเห็ดขมเนาะ
เอาไหมคะ
เขาเอิ้นเห็ดเพิ่งขนอุ้ยมันเท่าแล้วแม่
ดิ บ่บ่เท่าได้ทีนี้มันดอกใหญ่ซื้อได้มันมันดินมันงามดิ
เออเอาค่ะ บ่เท่ากับบ่เท่า
เปื่อยมันเลยเยอะแยะเลย นี่มันมันใหญ่นี่
นี่ได้
อืม
มาพี่แจกพี่
จับดูไหม จับชนะจับดู <laughs> ใหญ่เท่ากันเลยดิ
เดี๋ยวเท่ากันเลย
เออเอออะไรเกาะฉัน
พอแล้วพอเจอแล้ว
ข่าวเติม
อ้าผมเชื่อ
แล้ว
ฮะ
พี่
มันพอที่เรามันดอกใหญ่พอดินมันดีเลย
มันสีเดียวกันกับใบตองเลยฮะนะ
ป่าทางสีแถวนี้เลยอย่างนี้นะเป็นเสื้อ มันอยู่ใกล้น้ำเด้มันไปขึ้น
ถ้าเอาปีกายนี่เจนว่าเป็นเปิ้ลในนี้
แม่
เออเปื่อยอดีตได้น่ะ
เดี๋ยวมันกำลังออกดูดอกน้อยๆน้อยๆเลย
เออ เออเออเดี๋ยว
เดี๋ยวมันกำลังออกดูดิ
มีดอกน้อยนะอีก
มันกำลังออก มันต้องไปเที่ยวไม่ได้ไง
ซ้อมเบิ่งมืออื่น ซ้อมเบิ่งมืออื่น
ลื่นกันใหญ่แล้วแหละ เห็ดครม ปะ
ไปค่ะ
เออเออ
ไปจุดหมายต่อไป
ยังพี่พี่อยู่เอ้า
มันขึ้นไปแล้ว
มีบ่
เออนะ แม่นแม่นยังอันนั้นยังอุดมสมบูรณ์เลยตอนนี้ สมบูรณ์แฮง
<laughs> อุดมสมบูรณ์มีเอ้ย
สมบูรณ์สมบูรณ์
เก็บมาหนูมา
อืม อืม
เราบอกอยู่ว่าเออเห็ดคมจะสักที
แต่ก็มันเป็นเห็ดละโงกในออกแถวทางแคมแคมนี่นี่ ในแคมห้วยนี่ ท้องฟ้าก็สดชื่นมากเลยวันนี้ อืม
มาถึงหลัง
อ่ะเอาเสื้อใส่มาใช่
คือแม่นะ
เออ
เพชรอันนี้ต้องสูงน้อยกินมัน
เนาะ
เข่าให้พี่เพชรนะ
เก็บพอมันคือเด้นี่ทุกคนได้แล้ว
เห็ดขม
เห็ดขม
แล้วพูดไม่ป่าเห็ดผึ่ง
วายวาย
สบายกับไม่ป่า
ทุกค
ตัวนี้เฮ็ดถึงคัก
น เมตตี้หมานเลยเด้อพึ่งอลีพึ่ง
แข็ง
เออมาแดง แม่เจ้า มาแดงมาแดงพี่น้อง
มัวแต่เห็ดเบิ่งเห็ด
อ้าวเหี่ยวนะ
เด้แถวนี่แหละเห็ดผึ่งแถวเห็ดผึ่ง
ใส่ว่ะ เอากู มาแดงกินสั่น หมานเด้อค่ะ
มือจุ่มช้างแดง
เอ็ดเพิง มือมือไม่ตีไปขุบมันแดงแม่ทุกคนพี่ ป้ากินนี่ สะมึงอีกดูแม่บางเทื่อมันลูกมันออกเลย
แถวป่าเห็ดผึ่งสิเด้อ
<laughs> ใครจะบ่เหยียบเนาะกินนี่ อ่าทุกคนเลาะเลาะเลาะเออคือกันอะไรอีแม่ไก่เลยได้กินนี่
มันมันสมบูรณ์กับไปไหม
ไปไปไป นี่ไงอ้าเท่าเลย
โอ้ นี่แล้วมัน
<laughs> เละแล้ว
ไปที่แล้วตัวนี้
มันเละแล้วมันเละแล้ว หาหาหา มันต้องมีหมู่มาแหละ
ดอกนี้ มันพื้นเลยมันเข้ากัน
หืมเดี๋ยวดู อ๋อ
โอ้ยเข้ามาแล้ว
เท่าแล้วอ้าป่านนั้นวันเลาะคู่มือคู่มือนะทุกคนจนเท่าผู้ เท่าทิมลายดอกอะ
ตอนแรกบุเห็นไปจักเนาะ
มันสีเดียวกันกับใบตอง เท่าเหี่ยวแห้งอะไร
เบิ่งเด้อเป็นหนังใจทั้งหมดเด้อ
อืม หมดหยุ่มมือสั่นเลยกิน
มันตะแล้วเห็นเห็ดระบบมันเบิ่งหรือเปล่าอ๋อเห็นหมดครบเลยใช่ไหม
อืม
หมด
ทุกคนเจอแล้วเจอแล้ว เมษาเอาอีละจะจะเอามือกัน
เยอะเลยค่ะ
มีหมู่มันเนาะเฮ็ดไข่ละโงกปะ
กวาดคักลาย อย่าบอกได้เอาผู้เดียวค่ะ
บ่มีนะแม่ตาอยู่พี่บ่มี
<laughs> อ้าข่าวบันลั่นอยู่ทุกคน นี
สง่สัยสิเป็น
เมษาควัดคักอะไร นี่
เป็นดอกคำพ้าบ่จักเด
ดอกกำพร้า
บ่อย่างมาแล้วก็เห็นอันขาวๆว่าเฮ็ด
้
เอาผู้เดียวอีก
หยัง
โอ้ย
ผู้เดียว
คำพ้ามาเกิด
<laughs>
แต่กระบะ
เมษาเห็น
คือบ่เอิ้นมาเป็นสิบๆโลด
อ่ะหาอีกหาอีก
มาเกิดให้ย่างผู้เดียว
อ่ะ
มันบ่คัก
<laughs> เกิดบ่มีโม
เฮ็ดน้ำหมา
เห็นน้ำผึ้งว่าจังได๋
นุ่มๆ
เริ่มมาแล้ว
อ่ะเราอีกหาก็ได้อัน หาก็ได้ไข่เห็ดละงกหนึ่งเนาะทุกคนเนาะโอ้ได้ ยุง
โตมเลยไม่สาร
พี่น้องเอ้ย
ละล้างบ่ได้เลย
เลาะป่าว่าซั่น เดี๋ยวหาอีกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่น้องเมย์มาอีกแล้ว เออ เพิ่นมาผู้เดียว <laughs> แม่จะบอกให้เพิ่งอุ้ยมันบ่แม่นได้เธอ
สองดอก บ่เบื่อ
เห็ดเบื่อได้เธอนั่นน่ะ
ใช่
งาน
หนูว่าเห็ดเบื่อค่ะ นั่นไง
โอ้นี่ได้พอเจอ
เออเห็ดเพิ่งบอก
บ่แม่นบ่แม่น
เออเห็ดเบื่อเลยเห็ดอะไรทุกคนเนี่ยโอ้ยเห็ดเบื่อค่ะว่ะ
เฮ็ดเพิ่ง บ่เพิ่ง
แม่ยังว่าเพิ่งเพิ่ง <laughs> เออ
เก็บไว้ก่อนแล้วก็ไปถามคนเพื่อนว่ามันเหม็นบ่ บ่แม่นแล้วก็ไปซับซับที่เพื่อน
เฮ็ดละโงกแต่ดอกเดียว
คอลอ แค่แล บดซ้ำนี้เลยได้ป่าออกเลยเล่น
ให้แม่สั่ง
อ้ายแม่เห็นจังบ่เห็นอ้ายอย่าได้เลย
นี่
ใช่
โอ้
เออเฮาพอกันบ่ได้เคลียร์เด้เออดิ
นี่นะทุกคนนะคะ
แม่ตามมาหมานเลย
เฮ็ดเพิ่ง
โอ้โอ้
หมานกับเขาอยู่นะ
ไหน
นี่
<laughs>
จับลูกน้องแม่สิเที่ยวนี่
เออนะ
ดึงดึงดึง
ชุมเฮาได้ย่างกายไปเลย
เออเออเออ อ่ะนั่งตรงไปเออ อ่ะอ่ะโอเค
หมดสมเด้อค่ะ
อืมอืม กันกายกินนี่ เท่าเลย
บรีบ่ได้เห็นมันได้ทีคือกัน
อืม สีเดียวก็ไปตองเลย
นี่ค่ะ
เท่าแล้วค่ะ
เบิ่งไม่ตาเขาเจอยังไม่ตา นี่
โอ้
เย้
อ่างอ่าง
อวดดิ
อ่างและอันเดียวอ่าง
เออ ไข่เดียวค่ะได้ออกกันเลย อืม
เริ่มละ
เริ่มละ เริ่ม นี่ทุกคนเราเห็นเห็ดแต่บ่ฮู้ว่าเห็ดหยังนี่แม่นบ่ละเห็ดได้แม่จักเห็ดหยังอันนี้ค่ะ เห็ดขมบ่หรือเห็ดผึ้ง เห็ดขมมั้งอันนี้ อ่า ยังน้อยๆนึง เออนี่มันตายก็หลายเลยเออบ่แม่นมันเฒ่าหะนะ นี่ตัวนี้ก็แม่นพี่น้อง นี่มันเฒ่าแล้วบ่เนาะเออเฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วค่ะ เห็ดอะไร สีเดียวกันเลยกับ คือแห้งเลยคือกับใบไม้เลยแต่นี่ อืม
พอดีงาม
อืม ขอไม่ตา <laughs> เท่า ไปเบิ่งน้ำน้องเมย์กับน้องเมย์เห็นเห็ดเพิ่นว่าได ทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ออกมาแต่บ้านแล้วเนาะโอ้โห มันฮ้อนแดดเนาะทุกคน มันบ่คือแบบแดดอ่อนๆหรือว่าตอนช่วงเช้าหรือว่าช่วงแลงจักหน่อยเนาะอันนี้จะเป็นเที่ยงเลยจ้าพากันเลาะเบิ่งเห็ดป่าโธได้น้อยหนึ่งเนาะทุกคนเนาะได้ไข่เห็ดละงก หนึ่งแล้วก็ได้เห็ดเพิ่งฮะ
ยังไม่ได้ไปหลอกเบื้องผู้ใด
บ่มีค่ะนะคะ
โอ้ยอะ
อืมมันบ่ออกได้ เพิ่นจะพาไปพุ่นโตไม่ไหวแล้ว หนูไม่ไหวแล้วค่ะ ขอบายบายค่ะโอเคนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราสิพักคลิปไปก่อน ซ้ำเมื่อยก่อนจังหน่อยเนาะแดดดีๆกู อ้าดอก เหลือมเปี้ยงเปี้ยง อ่ะหลังจากไปเลาะปลาเฮ็ดมาแล้ว พอเท่ากา เพิ่มปุ๋ยใส่ต้นทุเรียน
ดินมันได้ดินแน่นโพดนี่
ไก่สิได้กินแล้ว
ไกลเลยเนาะ
ไก่แล้วอีกจักปีไก่อีกนี่ เฮาใส่อันฮะ
อีกสิบห้าปี
ป้าสิบห้าปีบ่เท่าอ่ะ
ว้ายเป็น
พอดีอามีใหญ่เป็นสาว
เออ
สิบห้าปีใหญ่พร้อมกันเลย
คดินเจ้าดีเลยเจ็ดแปดปีก็ได้กิน
อืมนี่พอเท่าใส่ปุ๋ยนะทุกคน บ่ใส่ถุงมืออีก
ใส่ให้ยัง
<laughs> นี่ใส่ เออใส่ขี้แกะพร้อม ได้แนวกันเลยนะ อืม
ให้มันเน่าอยู่นี่
ให้มันเน่าอยู่นี่ ใส่ขี้งัวน้ำได้นี่เนาะ
อากระปุกปีกายเนี่ยก็ถือว่ามันใหญ่เติบได้อะไร
ตะกี้ต้นซ้ำใด
ก็ต้นน้อยๆจำเบี้ยมันอะไร
อืม ปลูกปีกายนี่เนาะทุกคนได้ปีนึงแล้วสะ นี่ ตัวนี้ก็ต้น มลังคุดมลงคุสนี่ ต้นหมากมังคุดเด้ ก็เท่าใส่ปุ๋ยแล้วก็ใส่ขี้แกบให้มันเน่าค่ะนี่เลยเพิ่นว่าจังสั้นเด้ อามีมีคนเลี้ยงแล้ววันเนี้ย มีคนเลี้ยงแล้ว เนาะ
อ่ะปากมันค่อยๆเอาไป
หิวอ่ะสิกินเป๊ปซี่บ่เฮยฮะ
เดมเดม
อืม
ทำบุญที่มือ
เฮ้ย
ที่ย่างเอาบอก
เอ้ยเท่าชีเมื่อละได แต่ว่าเท่านี้บ่เมื่อ <laughs> อยู่เอาหลานซะก่อนนั่นแหละ อยู่เอาอามีซะเกินเนอะเอ้ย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 อืม เบิ่งดูเพิ่นได้ของฝากอีสัง ไปเบิ่งเฮ็ดก่อน เฮ็ดเก็บมาได้ เมื่อกี้นี้
เออมันหากะสิเริ่มออก
โอ้มีค่าเนาะ
อืม
วันนี้มีค่า
ป้าเน่าบักละลายเห็ดเพิ่งนะ
เห็ดเผือกเลยนี่คือแก้มแดง
เอาเห็ดเห็ดน้ำมา
บ่บ่เฮ็ดคมนี่กะลาบักละลายมันเน่าบักละลายหนึ่งของใบกุ้งมันปกดิ ดอกบ้าใหญ่ๆมันเน่าแล้วก็เฮ็ดเพิ่ง
แล้วเพิ่นก็ได้ค่าเนาะยายด่วนมีแต่ยายด่วนเมื่อแล้วกับอายเนาะทุกคนเนาะ มีแต่คุณยายด่วนเพิ่นมานำซื่อๆเพิ่นบ่ได้นอน อันนี้แม่นค่าเนาะทุกคนพอเฒ่าให้ว่าซั่น ได้กระสอบหนึงเพิ่นสิเอามาปลูกจ้า แต่ผู้สิพาเมื่อยังนั่งจิบเบียร์อยู่
มีแต่ว่าการดูเขานะ เออ ท่านดูน่ะเป็น
ดูใส่คน
ไปเจ้าที่ไปจมมันใส่มันก็บ่มันก็บ่เกิดมันก็บ่ปลูก เขาเจ้าบ่ปลูกบ่ขุดบ่กลมันก็บ่เกิด
โอ้
บ่มี
ยายเชี่ยอีหยังลีนค่ะฮะโอ๊ย
บ่ ย่านว่ามี
สิเมื่อเลย โอ้ยมากับผู้เฒ่าแล้วไปนี่เนาะ อืม เอ้ยเอาเอาเอาเออ ยันคนขับเมาหรือยันอะไร
โอ๊ตเอาไปจังได้คันใหม่นะ
เออ
ให้นางเม็ดซื้อให้
เอาก็ ซื้อให้ตัวเองก่อนค่ะ
เฮ้ย
ไป
เฮ้ยไม่เท่า
บ๊ายบายอะไร บ๊ายบาย
ก็เด้อลูกเด้อ
อืม
เมื่อก็เด้อ
เฒ่าชิเมื่อป้าอะไร
เจ้าว่อเด้อ
โดย
เดี๋ยวผัดเจ้าว่อก็เด้อลูกอันเนี้ย
ร้านผู้ใดเด้อ
เดี๋ยวผัดเจ้าว่อก็เด้อเนี่ยบ่
เออเออเออว้าวให้ค่อยเครียดนั่นน่ะลูก
น้ำภาคเจ้าก็เป็นผัดแบบนี้นะภาคค่ะบ่
คนช่วยเนาะเนาะ
คนมันมีลูกหาตีลูกหมู
กะทิเล่าเนาะอันนี้ฮะ
ไปไป อืม
ไปคูณไปเมื่อเด้อ
ไปกระยา
หมา เจ้าก็หอมข่อยก็หอมหอมไปหอมมา
หอมไปหอมมากะเม็น
นอนเพียไม่ตาบ่
บ่เฮาเข้ามานอนในเขาแหละ
ใส่ส่งเพื่อน
ผู้
ใส่น้ำเทือกรุดนะ
เอาไปแล้วก็ขึ้นเลยบ่ฮะ โอ้โหยานจะบ่ได้เมือง
เออตัวนี้นอนของเขา
ไปค่ะ รถออดี้ ที่พ่อให้เนาะพอได้เที่ยวมาดงเห็น เที่ยวมายามหลาน
ยับไปบ้านนั่นนะ
พอได้เที่ยวมายามร้าน น่ะบ๊ายบายบ๊ายบายไหม
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ผู้บ๊ายบายผู้ บ๊ายบายพี่ ผู้ยันบ่ได้เมือเข้าละ อ่าทุกคนเฮาก็สิขออนุญาตปิดคลิปก่อนเนาะทุกคนเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามแมตตี้เด้อ